สวัสดีครับจากร้านเชอแตมพูลสปานะครับ วันนี้นะครับทางร้านครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาติดตั้งสระขนาดสระ 24 ฟุตนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสระกันเลยนะครับ หน้างานวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของโรงเรียนเด็กอนุบาลนะครับ ก็เขากำลังจะสร้างตัวสระนะเพื่อให้เด็กเนี่ยมีทักษะในการว่ายน้ำแล้วก็ทักษะในการเอาตัวรอดนะครับ เวลาเราอยู่ในน้ำอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับ ครับก็สระขนาดสระ 24 ฟุตเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบเป็นเมตรนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7 เมตร 32 เซนนะครับ กับความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 3 เมตร 66 เซนนะครับ ส่วนความลึกของสระเนี่ยอยู่ที่ 1 เมตร 32 เซนนะครับ แล้วก็สระที่ติดตั้งวันนี้ครับ ก็จะเป็นระบบน้ำเกลือ นะครับ ส่วนน้ำในสระนะครับ ก็จะใช้เป็นระบบ skimmer ในการหมุนเวียนน้ำนะครับ แล้วก็ผ่านการกรองของทรายนะครับ แล้วก็ค่อยเข้า มาจ่าย มาผลิตคลอรีนนะครับ แล้วก็จ่ายเข้าไปในสระอีกทีนะครับ นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสระผ้าใบแบบนี้ครับ ก็สามารถติดต่อทางบริษัทเชอแตมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง ทีมงานด้วยนะครับเผื่อโอกาสหน้าครับ ถ้าหากว่าได้ติดตั้งสระอีกนะครับ ก็จะเอามาลงให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ